สินค้าเราไม่เหมือนคนอื่นครับมันไม่เหมือนกับหลายธุรกิจที่ผมทำมาเลย มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากคือกฎหมายบังคับให้ต้องซื้อครับ มีอยู่กี่อย่างครับมีอยู่กี่สินค้าที่กฎหมายบังคับให้ต้องซื้อบ้างเรานึกออกบ้างไหม ผมยังนึกไม่ค่อยออกนะ ว่ากฎหมายตัวไหนเนี่ยมันจะบังคับให้ผมซื้อ แชมพู ตัวนี้ตลอดเวลาหรือซื้อสินค้าบางอย่าง ซื้ออาหารบางอย่างที่ต้องกินตลอดเวลามีไหม ผมหาไม่ค่อยเจอพอมาเจอสิ่งนี้เอ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ กฎหมายบังคับให้ต้องซื้อพรบ แบบนี้ไม่ซื้อนี่ผิดนะ โดนจับปรับด้วยนะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งที่ผมไม่เคยเจอนะครับ ข้อที่สอง ซื้อแล้วมันไม่จบ หมายความว่ามันถูกการรีพีทมันถูกการซื้อซ้ำทุกปี เพราะมันมีวันหมดอายุ พอครบ12เดือนหรือ1ปี เดี๋ยวปีหน้าก็ซื้อใหม่ เฮ้ย นอกจากถูกบังคับแล้วยังต้อง ถูกบังคับให้ซื้อซ้ำอีกด้วยนะจะเรียกว่าบังคับไกลๆก็ว่าได้เพราะว่าไอ้การซื้อครั้งแรกมันมีอายุปีนึง ผมเนี่ยขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมขายบ้านให้ลูกค้าคนหนึ่งประทับใจมากเลยนะ ลูกค้า happy กับการบริการผมมากเลยแต่ชีวิตหนึ่งจะซื้อบ้านสักกี่หลัง ดีไม่ดีซื้อหลังเดียวหรือขายหลังเดียวในชีวิต ถูกไหมแต่ตัวเนี้ยมันซื้อกันทุกปีอ่ะ พอเข้าใจยังครับ ระบบของศรีกรุงหยุดทำแล้วได้จริง จากผู้นำที่แชร์สถิติ คราวนี้เหตุผล support ว่าทำไมได้แบบนั้น เพราะระบบครับ ผมเคยไปบรรยายว่าศรีกรุงไม่ได้ขายฝันศรีกรุงไม่ได้ขายคอมมิชชั่นเยอะ ศรีกรุงไม่ได้ขายความรวย แต่ศรีกรุงโบรกเกอร์ขายระบบ ผมบอกได้เลยว่าศรีกรุงโบรกเกอร์ขายเป็นบริษัทที่ขายระบบ ระบบนี้หมายถึงแผน MGM ด้วยระบบนี้หมายถึงพนักงาน ที่เขาพยายามฝึกอบรม เพื่อมาช่วยเหลือ สมาชิกทุกท่านช่วยเหลือลูกค้าในการให้บริการ ช่วยตอบคำถามช่วยแก้ปัญหา ช่วยฝึกอบรมเรา ช่วยสอนเรา ระบบสาขาต่างๆที่ผู้บริหารเรา เนี่ยครับที่เราคุยกันตอนต้นว่าขยาย จนจะมีทั้งหมด44กันอยู่แล้วในปีนี้ แล้วก็มีเป้าหมายว่า77จังหวัด ระบบสินค้าที่ไม่เคยหยุดระบบพันธมิตร ที่เติบโตจนปัจจุบันนี้มีถึง47บริษัทรวมประกันชีวิต เห็นไหมครับ เห็นความเข้าใจถึงคำว่าระบบไหมครับ พอเวลาเราวันใดวันหนึ่งที่เราทำไม่ไหวหรือเราหยุดทำเหมือนกับหลายๆท่านที่เราพูดกันมาเมื่อกี้ ระบบมันยังรันต่อไงครับด้วยถูกบังคับให้ซื้อซ้ำและมีคนช่วยเหลือและสาขาก็ขยายต่อ แค่3ข้อนี้ผมว่ามันยิ่งกว่าชั่วโคตรเติมเลข7ไปได้ไหมครับ7ชั่วโคตร ดีไหม เอาไหม เดี๋ยวสไลด์รอบหน้าผมเติมเลข7ไป ตำแหน่งมันขึ้นไม่มีลงครับ แล้วมันก็เป็นแบบนั้น นะครับ เนี่ยครับพอเวลาเราตำแหน่งมันขึ้นถ้ามันมีลงหมายความว่าเราต้องรักษายอด ถ้าวันหนึ่งเราหยุดทำเราไม่มียอดส่งเขาตำแหน่งลงรายได้ก็ลด เข้าใจง่ายๆแต่พอตำแหน่งมันไม่ลง เราไม่มียอดตัวเราไม่ได้ทำงานเราไม่ได้ทำยอดส่งส่วนตัวตำแหน่งไม่ลงแต่องค์กรหรือเครือข่ายผู้บริโภคที่เราสร้างไว้เขายังบริโภคซ้ำอยู่จาก3ข้อข้างบนรายได้เราก็ยังได้เท่าเดิมและมากขึ้นสอดคล้องครับสอดคล้องกับสิ่งที่กราฟของผู้นำของเราโตขึ้นเรื่อยๆตำแหน่งขึ้นไม่มีลงสินค้าถูกบังคับซื้อถ้าเราเป็นอะไรไปแผนเขาบอกว่าสามารถโอนครับ เป็นมรดกให้กับทายาท หรือคนที่อยู่ข้างหลังได้ เราไม่ต้องรอให้เสียชีวิตนะครับแล้วค่อยโอนวันหนึ่งที่เราถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายต่อ เราคงไม่ได้มาทำแล้วตรงนี้ เราสามารถทำได้ตลอดเวลา เราไม่ต้องรอเสียชีวิตนะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดใครที่มีลูกผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น วันนี้เราทำเพื่ออะไรครับ เราสร้างรายได้เราสร้างทรัพย์สิน เราสร้างชีวิตขึ้นมาเราทำเพื่อใครล่ะครับ นะครับถ้าเราทำเพื่อคนใดคนหนึ่ง แล้วถ้าเราเห็นข้อดีของสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ย เราสามารถโอนไปให้เขาได้แบบไม่มีเงื่อนไข เพราะเขาไม่ต้องเก่งเหมือนเราครับ ยกตัวอย่างสมมุติผมทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เป็นนายหน้าขายบ้านขายคอนโด วันหนึ่งผมจากไปหรือผม retire ไม่ทำแล้วผมโอนต่อให้ลูกลูกอาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์ เป็นยูทูบเบอร์ เขาจะมาสนใจเรียนรู้ไหมว่ากฎหมายอาคารกฎหมายที่ดินภาษีที่ดินคืออะไร เอาจริงๆพวกท่านก็นึกออกว่าก็คงไม่ได้สนใจแล้วท้ายสุดสิ่งที่เราสร้างมาก็ ไร้ค่าหรือก็ ล้มเลิกไปเหมือนกับหลายๆคน แต่ธุรกิจนี้ คนที่รับมรดกต่อจากเราไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง เก่งเหมือนกับเราหรือเชี่ยวชาญหรือต้องมาบรรยายเหมือนกับเราขอเพียงแค่เข้ามารับ แล้วก็สอบบัตรนายหน้า ซึ่งมันไม่ยากหรอกนะครับ สำหรับเด็กหรือว่าวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยเราให้ลูกเราไปสอบได้เลย เพื่อมารับธุรกิจมารับรหัสมารับผลประโยชน์ต่อจากเรา เนี่ยแหละ ต่างๆเหล่านี้เหตุผลเหล่านี้ผมถึงขอใช้ คำนี้ครับ ว่าธุรกิจ MGM ศรีกรุงโบรกเกอร์มันไม่ใช่แค่ passive ผมขอเรียกมันว่า super passive เพราะมันไม่มีธุรกิจไหนที่เหมือนของเราเลย จริงๆมีไหมครับมีที่ไหนเหมือนของเราไม่มีครับ ไปเช็คดูให้มีครบทุกข้อนะ มีที่นี่แหละครับพูดถึงชั่วโคตร